สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ หก มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ สามกับหก เจ็ดกับศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ เช้ากับบ่ายมาเหมือนกันนะคะ จับคู่ก็ สามศูนย์ ศูนย์สาม สามหก หกสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม หกศูนย์ ศูนย์หก เนาะ สามตัวจะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามก็หันเอาใหม่ก็ได้นะ เราเขียนไว้ให้ ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า ต่อไปบ่าย หกกับเก้า แปดกับหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะ หกแปดศูนย์ แปดหนึ่งเก้า หกแปดหนึ่ง แล้วก็เก้าหกแปด จับคู่ก็หกหนึ่งหนึ่ง หกหกแปดแปด หกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าแปดแปดเก้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ถ้าตัวไหนที่ไม่ได้ลงก็เริ่มต้นแต่ศูนย์ ก็แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ ถ้าศูนย์ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เริ่มต้นตัวสุดท้าย ตัวแรกกับตัวสุดท้ายเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีกันทุกคนนะ วันศุกร์นะคะ